สำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 สุราษฎร์ธานี ได้จัดกิจกรรมถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2567 ครับ วันที่ 4 ธันวาคม 2567 ที่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 สุราษฎร์ธานี ตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางสาวอมรรัตน์โพเพชร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร เป็นประธานในพิธีถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา 7 ธันวาคม 2567 โดยมีนางภัทรพร พุทธรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 สุราษฎร์ธานี ข้าราชการตำรวจทหารคณะครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองเข้าร่วมพิธีครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจัดให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง จากนั้นเป็นพิธีถวายพระพร โดยประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ตัวแทนนักเรียนกล่าวอาศิรวาท และตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ วางพานพุ่มทองพานพุ่มเงินตามลำดับ ในโอกาสนี้ประธานในพิธีทำความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ถวายธูปเทียนแพและลงนามถวายพระพร และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันเป็นเอกลักษณ์ที่จะปลูกฝังแก่นักเรียน รวมถึงเผยแพร่พระเกียรติคุณที่พระองค์ทรงมีต่อการศึกษาของชาติและเยาวชนให้ปรากฏสืบไป นอกจากนี้ได้มีการมอบทุนการศึกษาทุนสิริพัฒน์ให้กับนักเรียนผู้มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 2 ทุนอีกด้วยค่ะ